สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันค่ะ อันนี้ก็คือคลิปแรกของเราเลยนะคะ ขอ reset แป๊บหนึ่งนะแล้วจบ bug นะคะ map นี้นะคะคือ map เนื้อนะคะ ในเกม Roblox นะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ เพราะ Roblox เนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากๆนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปแรกนะคะ เราจะมาเล่นกันเลยเนาะอาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเสียงเพลงของในเกม แล้วก็มีเพื่อนเวลาตายนะคะ เขาก็จะเอื้อแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะทุกคน เหมือนจะเป็นแบบไอน้ำนะคะ ที่มันหล่นมาจากข้างบนนี่นะคะ อ่า save ก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นน้ำแข็งเนาะ น้ำแข็งนะคะนี่เลย นี่ อุ๊ย อันนี้เหมือนเป็นเนื้อไก่นะคะ ว้าย ว้าย ลื่นมากเลยทุกคน ลื่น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  ถ้ามีอะไรเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นอ่ำน้ำแอร์เนาะทุกคน มันหุยหนาวมากนะคะทุกคน น้ำแอร์เป็นพิษแน่เลยอะอันนี้ไม่แน่ใจคืออะไร มีไม้กับกล่องสองกล่อง อันนี้เขาบอกห้ามวิ่งหรือห้ามเข้านะทุกคน แต่เราจะเข้านะคะ อันนี้ที่บดไส้กรอก เขาเอาเนื้อคนมาทำหรือเปล่าอะ เราต้องรีบหนีนะคะทุกคน น้ำข้างล่างนี้ โอ้เกือบพูดว่าน้ำข้างล่างนี้เป็นอะไร มันก็ตกลงไปตายเลยนะคะ เดี๋ยวเรารออันนี้ให้ผ่านก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน เราจะไปกันต่อเลย อันนี้มีดนะคะ มีดอีโต้ อย่าโดนสับแบบเพื่อนนะคะ ห้ามโดนนะ น้ำข้างล่างนี่เป็นเลือดหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ได้ใจเอาอะ อันนี้มันไม่ได้สับนะ เราไปโดนเองนะคะ เราต้องระวังระวังนะคะ ระวังตกลงไปด้วยนะคะ เออ อันสุดท้าย อึ๊บ โอเค ต่อไปนะคะ อู้ อันนี้เป็นเนื้อตากแห้งนะทุกคน เราห้ามโดน ต้องกระโดดแบบนี้ อึ๊บ อันนี้โรงงานเหรอคะ โรงงานทำอะไรเนี่ย อุ๊ย มีเบคอนนะคะ ทุกคนมีถังอันนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นถังสี เราห้ามโดน ไอ้นี่นะ อุ๊ย แต่เบคอนน่ากินมากเลยอะ แต่เราจะไม่กินนะคะ เพราะมันเป็นเชื้อโรค อันนี้กดอะไรได้ไหมเอ่ย เราเราต้องเซฟก่อน เราต้องไปแบบนี้ใช่ไหม มันกดไม่ได้ โอเคทุกคน เราเป็น อุ้ย เราสามารถโกงได้ไหมทุกคน ไม่น่าโกงนะ เราต้องเซฟด้วยนะ อึ๊บ อุ้ยเลือด อุ้ยเกือบตกเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นสนิมแล้ว ระวัง ระวังเราจะบดไป เดี๋ยวเราจะรอผ่านนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เรารอดมาจากข้างบนแล้วก็ตรงนี้ได้แล้วนะคะ เราไม่อยากให้คลิปยาวเนาะ อันนี้เป็นเลเซอร์ คอกวัวนะคะ เลเซอร์สามชั้น ใครจะไปกระโดดถึงล่ะคะ อึ๊บ แล้ว อุ้ยวัว วัวมันถูกจับมานะคะ โอ้โห เราสามารถเหยียบหัววัวได้ด้วยนะคะ แต่เราไม่เหยียบดีกว่านะคะ แต่เราเหยียบตัวหนึ่งแล้ว ว้าว วัวใหญ่มากนะคะ ดูสิ มันแลบลิ้นด้วยอะ นี่ เราสามารถโกงได้ไหมทุกคน ไม่น่านะ อันนี้เป็นสนิมแล้ว แล้วก็มี อ่ำ สีเขียว น้ำสีเขียวที่อยู่ข้างล่างนะทุกคนเต็ม นี่มันหกมาจากตรงนี้นี่เอง อึ๊บ โอเค เราจะเข้าปากวัว เข้าไปแล้ว ว้าว ฟัน ลูกกระเดือกวัว อึ๊บ สไลเดอร์ วิว เกือบ เกือบ ป้าย โอเคค่ะทุกคน เราผ่านด่านมาเยอะแล้วนะคะ เราจะไปแบบนี้เลยนะคะ กระดูกสันหลังวัวปะเนี่ย ใช่ไหม เราไม่อยากให้คลิปยาวเนาะ เรากระโดดข้ามไปเลย ว้าว ลูตุสนะคะ ลูตุสวัว ว้าว โอ้ เอือ โอเคค่ะทุกคน เรารอดจากลูตุสวัวมาได้เลยนะคะนี่ ลูตุสวัว อันนี้น่าจะเป็นที่ผลิตนมวัวนะคะ ไม่แน่ใจนะว่าอันเออนมวัวหรือเปล่า คือตายทุกช็อตทุกคน บอกแค่นี้ละ ตายทุกช็อตนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่านมวัวหรือเปล่า แต่เรา แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นนมนะทุกคนดูแบบขาวๆเลยอะทุกคน โอเคเราจะขึ้นบันไดไปนะคะ ว้าว อันนี้เป็นโคมไฟเนาะ ทุกคนเราผ่านมาเยอะแล้ว อันเมื่อกี้ก็คือผ่านชีตมาแล้วก็คือ หกนาทีกว่าแล้วนะคะ ก็คือไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปถึงเจ็ดนาทีนะคะ ไม่แน่ใจว่าถึงเจ็ดหรือเปล่านะ อันนี้เป็นสนิมแล้วนะ ข้างล่างน่าจะเป็นเลือดนะคะ คือแบบ มันไหลมาจากตรงเนี้ยทุกคนห้ามไปโดนนะ กระโดดข้ามเลย อันนี้กดอะไรได้ไหม ไม่ได้ ไปเซฟก่อนนะคะ ทุกคนมันไม่สไลด์ลงมาก็เลยเดินลงมานานมากนะคะ อันนี้เป็นหมู ระวังโดนน้ำข้างล่างนะคะ ทุกคนเรากลัวมาก อึ๊บ อันนี้เป็นถัง ถังสีเขียวที่เราเจอกันนะคะ ทุกคน น้องหมูเยอะมากเลย ไม่รู้มาทำอะไรที่นี่ ทุกคนถึงเส้นชัยแล้ว โอเคก็ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ก็เข้า Roblox มาได้นะคะ แล้วก็ search คำว่า map เนื้อนะคะ ก็จะเจอเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ถ้าใครอยากดูอีกคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากดูเกมอะไร ถ้าครั้งนี้ เรา เล่นได้อีกนะคะ ก็จะเล่นได้แล้วแต่มันเกินเวลาแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครั้งหน้านะทุกคน